ถ้าทำวีซ่านักเรียนมาหลังจากวีซ่านักเรียนหมดสามารถต่อวีซ่าทำงานได้เลยไหมอันนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะซึ่งกฎนี้นะคะเมย์จะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนต้องตามกฎหมายของที่นี่ตลอดเวลานะเพราะว่ากฎมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม่มีบริษัทสปอนเซอร์งานได้คือไม่สามารถทำวีซ่าทำงานได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel ค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะที่ส่งข้อความมาถามว่าถ้าหากเราทำวีซ่านักเรียนมาเรียนที่ออสเตรเลียนะคะหลังจากวีซ่านักเรียนแล้วเราสามารถต่อวีซ่าทำงานแล้วก็ทำงานได้เลยไหมนะคะอันนี้มันมีหลายกรณีมากเลยเนาะเมย์จะตอบในแต่ละกรณีที่เมย์ทราบนะคะก็คือกรณีที่1นะคะถ้าเพื่อนๆทำวีซ่ามาเรียนภาษาจะ6เดือน1ปี2ปีก็แล้วแต่นะคะหลังจากที่เพื่อนๆเรียนจบนะคะวีซ่าหมดด้วยวีซ่านักเรียนเรียนภาษานะอันนี้คือหมายถึงวีซ่านักเรียนเรียนภาษานะคะหลังจากที่วีซ่าหมดนะคะเพื่อนๆต้องต่อวีซ่านักเรียนนะคะหรือว่าต้องหาบริษัทที่นี่นะคะที่เขาสามารถสปอนเซอร์งานให้เราแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมหนึ่งอย่างนะคะก็คือภาษาของเรานะคะก็ไม่ได้ดีเท่าคนอินเดียหรือว่าคนที่มาจากประเทศอื่นเนาะคือคนทั่วโลกแข่งขันกันหนักมากเลยนะคะแม้แต่ประเทศ UK US เนี่ยเขาก็บินมาทำงานที่นี่เยอะนะถ้าเรื่องภาษาคือเราคงเทียบกับเขาไม่ได้เนาะถ้าเพื่อนๆเทียบกับเขาไม่ได้เรื่องภาษานะคะเมย์อยากให้เพื่อนๆมองมาที่ตัวเองนะคะว่าตัวเองมี skill อะไรไหมมี skill อะไรที่เขาต้องการที่เขาหาไม่ได้จากคนที่มาทำงานที่นี่หรือว่าที่เขาหาไม่ได้จากคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียถ้าเพื่อนๆมี skill ตรงนี้นะคะบริษัทเขาจะสปอนเซอร์งานให้นะคะซึ่งถ้าบริษัทสปอนเซอร์ให้ใช่ไหมเพื่อนๆก็สามารถทำวีซ่าทำงานได้นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆหาบริษัทที่สปอนเซอร์งานให้ไม่ได้เพื่อนๆก็ต้องต่อวีซ่านักเรียนอีกรอบหนึ่งค่ะถ้าไม่ต่อวีซ่านักเรียนนะคะก็ต้องกลับไปไทยค่ะในกรณีที่2นะคะถ้าเพื่อนๆทำวีซ่านักเรียนนะคะมาเรียนต่อในระดับ diploma นะคะหรือว่าเรียนต่อปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทนะคะหลังจากที่เรียนจบตอนนี้นะคะสามารถทำเรื่องขออยู่ต่อที่ออสเตรเลียได้อีก2ปีนะทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆต้องผ่านนะคะต้องสอบผ่านต้องส่งงานครบก็คือต้องผ่านของระดับ diploma กฎเพิ่งออกจากรัฐบาลปีนี้เลยนะคะว่าหลังจากที่เรียนจบ diploma ปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถขอวีซ่าอยู่ที่นี่นะคะทำงานได้2ปีเนาะแต่ว่าหลังจาก2ปีนะคะถ้าหาบริษัทสปอนเซอร์งานเราไม่ได้ก็คือต้องกลับไทยอยู่ดีนะคะหรือว่าต่อวีซ่านักเรียนอยู่ดีเนาะสำหรับคนที่ลงเรียน diploma เนาะช่วงนี้ที่นี่นะคะขาดแรงงานรัฐบาลก็เลยเหมือน กฎหมายใหม่พิเศษนะคะว่าหลังจากเรียนจบ diploma ปุ๊บสามารถทำเรื่องอยู่ต่อได้ 2 ปีนะคะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่า diploma คือมันเป็นระดับที่ลงมานิดนึงเหมือนเรียนภาษาใช่ไหม diploma ระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ ซึ่งปกตินะคะ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีกับปริญญาโทนะคะ แค่ 2 ระดับนี้สามารถทำเรื่องอยู่ต่อที่ออสเตรเลียนะคะ โดยไม่ใช้วีซ่านักเรียนอยู่ต่อได้ 2 ปีเนาะแต่ระดับที่ต่ำลงมานะคะ ปกติถ้าเวลาเรียนจบเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่นี่ 2 ปีนะ แต่ว่ารัฐบาลเพิ่งออกกฎมาเนาะซึ่งกฎนี้นะคะเมย์จะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนต้องตามกฎหมายของที่นี่ตลอดเวลานะ เพราะว่ากฎมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าประเทศนี้นะคะมีคนมาทำงานเยอะมากพอสมควรแล้ว อาจจะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ว่าหลังจากเรียนจบไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้ 2 ปีเนาะก็กฎมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเนาะเมย์ก็อยากจะให้เพื่อนๆอ่ะเหมือนตามข่าวตามกฎหมายของที่นี่เรื่อยๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ทักเข้ามานะคะ ว่าถ้าทำวีซ่านักเรียนมาหลังจากวีซ่านักเรียนหมดสามารถต่อวีซ่าทำงานได้เลยไหมอันนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะถ้าเพื่อนๆมีความสามารถเก่งพอนะคะ หาบริษัทได้แล้วก็บริษัทนั้นเขาไม่สามารถขาดเพื่อนๆได้ คือเพื่อนๆมี skill ที่คนอื่นไม่มี skill ของเพื่อนๆนะคะ เป็นที่บริษัทนั้นๆต้องการเขาสามารถสปอนเซอร์งานได้ เพื่อนๆก็สามารถทำวีซ่าทำงานต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีบริษัทสปอนเซอร์งานได้คือไม่สามารถทำวีซ่าทำงานได้นะคะทุกคน โดยเฉพาะคนที่มาเรียนต่อภาษานะคะ หลังจากเรียนต่อภาษาก็ต้องลงเรียนอย่างอื่นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆรอบๆตัวเมย์นะคะ ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ที่มาอยู่ที่ออสเตรเลีย 6 7 8 9 ปีแล้วเขาก็ยังต่อวีซ่านักเรียนเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมย์อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดว่าอยากจะมาอยู่ที่นี่ถาวร ใครที่อยากจะได้ PR ที่นี่นะคะ หรือว่าอยากจะได้ citizenship เป็นคนที่นี่นะคะ เมย์ก็อยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ search หาข้อมูล แล้วก็วางแผนชีวิตของตัวเอง วางแผนการเรียนของตัวเองเลย เพราะว่าการเรียนที่จะไป PR นั้นอ่ะมันจะไม่ง่ายเหมือนเรียน diploma หรือว่าเรียนภาษานะคะ มันจะยากไปอีกระดับหนึ่งมันต้องใช้เวลาเยอะกว่าเดิม แล้วก็มันต้องจ่ายเงินเยอะกว่าเดิมเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำงานเท่าไหร่นะคะ การมาเรียนที่นี่มาเรียนอะไรถึงจะส่งผลให้เพื่อนๆสามารถขอ PR ในอนาคตได้นะคะ ไม่งั้นก็คือเพื่อนๆก็จะต้องต่อวีซ่านักเรียนไปเรื่อยๆนะคะ อีก 50 ปี 15 ปีก็จะไม่ได้ PR เนาะท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้เมย์ทำคลิปวิดีโออะไรต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ